แล้วทีนี้ก็พูดต่อนะ พูดต่อเรื่องที่ว่าพิจารณาขันธ์ที่อยู่กับใจ ขันธ์เวทนาสุขและทุกข์นะคะ ดับนามอ่ะ เพราะเราจะดับรูปดับนามอ่ะ เรากำลังจะดับนาม แต่เราจะดับขันธ์แรกก่อน สิ่งแรกที่อยู่กับใจก่อน ทุกข์แม่ก็บอกแล้ว สุขแม่กำลังบอกอยู่เมื่อกี้จ้ะ เพราะฉะนั้นเราก็ค้นหาว่ามันมาจากไหน มันก็มันทำไมท่านถึงให้เราพิจารณาลงสู่อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทั้งๆที่เป็นความสุข นี่แหละแม่เอาโจทย์มาคิด อ๋อ ทุกข์ อนิจจังก็แปลว่าสุขไม่เที่ยง อนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง แม่จะทำความเข้าใจภาษาให้แตก ให้ใจแม่มันไม่ยอมรับอะไรง่ายๆ มันดื้อมันด้าน <laughs> มันไม่เข้าใจมันไม่เดินงานอ่ะ อ๋อ ว่าอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง แปลว่าแปรสภาพ แปลว่าไม่คงที่ อ้าว แม้กระทั่งความสุขก็ไม่คงที่ อนิจจังพาน ทุกขังอ่ะ อ้าว ถ้าเรายึดมันก็ทุกข์อะสิ เพราะมันไม่เที่ยงอ่ะ สุขไม่จริงอ่ะ สุขชั่วคราวอ่ะ สุขจอมปลอมอ่ะ สุขเหมือนกันอ่ะ แต่สุขแล้วเปลี่ยนทำไมอ่ะ แล้วก็อ๋อ เราก็เห็นความทุกข์ อ้าว อนัตตา อ้าว มันก็เป็นอาการอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำไว้เป็นนามธรรมอ่ะ ก็ละนามธรรม มันไม่มีตัวตนอ่ะ อ๋อ เราก็เจอ นี่แม่เล่าเข้าๆนะ แต่หนูไปพูดละเอียดละเอียดเอาเอง ไปพูดสอนใจ ไปพิจารณาสอนใจ เอารายละเอียดละเอียดเอาเองอีกทีนึง อันนี้ขันนี้ เดินปัญญา เดินไปเดินมานั่ง ไม่ว่าจะนั่ง ไม่ว่าจะนอน สีอริยบท พิจารณาแต่อย่างนี้แหละ ไอ้เวทนาสุขและทุกข์นี่แหละค่ะ ขันนี้แหละค่ะ ดับให้ได้ ให้ถึง ให้รู้ที่ไปที่มาของความสุขให้ได้ ให้รู้ที่ไปที่มาของความทุกข์ให้ได้ แล้วก็ให้มันก็จะวางได้เอง มันจะถึงบางอ้อ ใจมันฟังอยู่ตลอดนั่นน่ะ ที่เราคิดน่ะ ที่เราพิจารณาอยู่นั่นน่ะ เดินวิปัสสนาอยู่นั่นน่ะ สติตั้งแล้วนั่นน่ะ ปัญญาเช็คอยู่นั่นน่ะ ใจก็คอยเสวยนั่นน่ะ บอกก่อนนะ ทีนี้มันพอมันเข้าใจมันก็ร้องอ๋อ มันก็ไปพิจารณาขันธ์ต่อไป ขันธ์ต่อไปทีนี้ก็สัญญาความจำ สัญญาความจำท่านก็บอกว่าให้พิจารณาลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็แบบเดียวกันกับเมื่อกี้ สังขารความคิดความปรุงก็นี่แหละ ไอ้สังขารจิตนี่แหละ ไอ้ตัวพูดตัวปรุงตัวไม่หยุดไม่หย่อนตัว แต่งอยู่ตลอด พูดอยู่ตลอดเวลานี้ ก็ต้องพิจารณาลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตา วิญญาณตัวรับรู้ก็เหมือนกัน ก็ต้องพิจารณาลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็ครบสี่แล้ว สี่อาการของใจแล้ว เรากำลังดับนาม ทีนี้มันครบแล้วสี่อาการ ตีกับมาหาใจ ที่แท้กลับมาเล่นงานใจ จะอย่าปล่อยใจให้มันลอยนวล เจอที่ไหนอย่าปล่อยให้มันลอยนวล <laughs> ก็ทีนี้ก็ต้องอารมณ์ของเราต้องมาตีมันอีกทีนะ ก็มาพิจารณาใจ ที่มันมีอารมณ์ของความไม่เที่ยงทีนี้เข้าสู่แล้วค่ะเข้าสู่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์จ้ะ ถูกแล้วค่ะทีนี้มาตีไม่ให้จิตมันหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงอารมณ์หลงโลกหลงสงสารหลงสมบัติพัสถานหลงตัวหลงตนหลงว่ามีตัวมีตนหลง ว่าโลกใบนี้เป็นสิ่งที่ อะไรเขาโลกสวย <laughs> โลกเขาเรียกโลกสวยหลงเป็นยึดไปอยู่กับมันแล้วเล่าไม่เคยคิดหนี ยอมอยู่โดยที่ไม่รู้ความจริงว่ามันเป็นของสมมติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพราะฉะนั้นเราต้อง กลับมาตีใจ เหตุนี้แหละหลวงตาท่านถึงเทศคำว่า ว่างว่างว่างหมด แต่เข้าไปในห้องสี่เหลี่ยมเข้าไปในห้อง ว่างไม่มีไม้ขีดแม้แต่ก้านเดียว ท่านเทศอย่างนี้นะคะพ่อแม่อาจารย์ ไม่เห็นไม้ขีดแม้แต่ก้านเดียวห้องมันว่างหมายถึงว่าเราทำงานจนจิตว่างนั่นจ้ะ แต่ท่านบอกว่า แล้วใครมันยืนอยู่ในห้องอ่ะ <laughs> นี่ท่านทิ้งปริศนาไว้แค่นี้จ้ะ ว่าห้องมันว่างแต่ใครอ่ะยืนขวางห้องอยู่นั่นน่ะ ท่านพูดแค่นี้มันก็หมดแล้วนะแต่นี่แม่ก็เอานี้แหละปัญหานี้มา พิจารณาอ๋อที่แท้ก็มาเล่นใจนี่แหละค่ะ มาเล่นใจนี่แหละค่ะ มาทำลายใจ การทำลายใจไว้ให้แม่ไม่เหนื่อยค่อยพูดกันใหม่ทำลายไอ้สี่อย่างมาก่อนก็แล้วกัน แล้วค่อยไปทำตัวอื่นนี่คืองานของพวกเราแม่ดำเนินมาแบบนี้แหละลูก แล้วค่อยไปทำแล้วค่อยไปรู้จักทุกสมุทัยนิโรธมรรคแล้วค่อยไปรู้จักมรรคมีองค์แปดไม่มีปัญหาพวกนั้นเอาไว้ก่อน ดับรูปดับนามให้เสร็จปัญญามันจะไหลเองลูก แล้วแม่ขอแห้งแม่ไปเอาน้ำก่อนนะ เดี๋ยวกินน้ำก่อน กินเผื่อ ไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะ หนูทีนี้หนูพูดเลยก็ได้ลูก ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่
ค่ะ ฟังอยู่ค่ะค่ะฟังอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ หนูอยากถามอะไรทีนี้แม่กินน้ำแล้วแม่หายแล้วพูดได้ <laughs> เมื่อกี้พูดกับหนูรัวเลยไม่เอาอะไรมาใกล้เลยไปเอาเพราะว่า
ค่ะเนี่ยหนูฟังอยู่นี่ค่ะ
จะได้น้ำกินแล้วพูดต่อได้
การจ่อเนี่ยหนูจ่อคุณแม่ การจ่อเข้าไปเนี่ยจ่อเข้าไปนี่คืออะไรจ่อเข้าไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจคำว่าจ่อเข้าไปอ่ะ
กำหนดจิตไง กำหนดจิต กำหนดจิตอย่าส่งหนีความทุกข์ ไอ้ทำไมความทุกข์มันเกิดแล้วทำไมมันถึงไม่เที่ยง อย่างนี้ค่ะ จิตเราคิดไป แต่จอไม่เห็นนะคะเพราะมันเป็นอนามธรรม แม่ถึงได้บอกว่าโอ้ย อีตอนม้างกายก็ยังมีรูปร่างให้เห็นว่าหนังเนื้อตัวเอ็นกระดูกอีตอนที่มาพิจารณาขันธ์ห้า นามธรรมเนี่ยพิจารณาแบบเดียวกันแต่มันไม่มี ไอ้รูปร่างให้เห็นกูตายแน่งานนี้ที่แท้จ่อจิตกำหนดจิต ไม่ส่งจิตหนีกำหนดอยู่นั่นแหละว่าทุกข์มันไม่เที่ยงทุกข์มันไม่เที่ยงทุกข์มันเป็นอนิจจัง ทุกข์มันเป็นอนิจจังนี่เป็นทุกข์แล้วมันแปลสภาพจี้อยู่นั้นแม่ก็เลยได้คำตอบไง นี่แหละเขาเรียกว่าจี้เรียกว่าจ่อจะให้พูดยังไงเดี๋ยวตีตายเลยลูกหลานนี่ <laughs> จ้ะ
ถึงได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเลยคุณแม่พูดจริงๆเลย
จ่ออยู่นั่นแหละแล้วพระธรรมท่าน
เราสอน อยู่ที่เดียวใช่ไหมคุณแม่เราสอนอยู่ที่เดียวนี้สอนอยู่มันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงสอนอย่างนี้ไหมคุณแม่สอนมันอ่ะ
จะใช่คิดค้นว่าทำไมมันไม่เที่ยงทำไมมันไม่เที่ยง ทำไมมันเป็น เป็นอนิจจังมันเป็นอนิจจังเพราะว่าเราเข้าใจความอนิจจังแล้วก่อนดีล่ะ อนิจจังแปลว่าไม่คงที่ใช่ไหมอนิจจังแปลว่าเปลี่ยนสภาพเพราะว่าถ้าคงที่มันก็ต้องทุกข์ตลอด ถ้าเรามีใจเป็นทุกข์ทำไมมันไม่ทุกข์ตลอดมันหายทำไมเนี่ย มีไหมมีมนุษย์เสวยทุกข์ตลอดชีวิตไหม ความจริงแล้วมันไม่มี แล้วมีมนุษย์เสวยสุขตลอดมีไหมมันก็ไม่มี ถูกไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยเราก็ดูตัวเรานี่แหละไม่ต้องไปดูคนอื่น ห้ามไปดูคนอื่นตอนนี้ ดูใจเราเราดูใจเราดินี่ลูก ท่านถึงได้เทศว่าให้ดูใจดูใจ ดูใจดูใจดูจิต อย่าส่งจิตนี้อย่าส่งไปดูที่อื่น ไม่ต้องไปมองอย่างอื่นมองใจมองจิต จ่อลงที่จิตที่ใจ กำหนดดูตัวเองนี่แหละไม่ต้องไปไหน เวลาท่านเทศเปี้ยงเปี้ยงแต่เราไม่เข้าใจเลย <laughs> ถูกไหมเราไม่เข้าใจเลย
ค่ะ
ใช่แม่ก็ไม่เข้าใจแต่ว่าพอแม่มาลงมือทำแม่ถึงเข้าใจแม่ถึงบอกพวกหนูเกี้ยงๆนี่ไง แม่เห็นใจอ่ะแม่จะบอกเกี้ยงๆเลย <laughs>
ค่ะ
เมื่อพวกหนูพวกหนูมันทำบุญของมันด้วยอะไรของมันวะมันได้สบายสบายมันไม่ต้องคิดมากกูป้อนใส่ปากมันหมดแล้วลูกหลานพวกนี้ <laughs> มันมีบุญกูนี่แทบตาย อะไรตั้งแต่พ.ศ. 41จนพ.ศ. ตรงนี้แหละป่านนี้แหละ จนอยู่ป่านนี้แหละคนอยู่ ลำบากไปอยู่ที่ไหนก็ไป เอาเรียกว่า ไม่ต้องหลับต้องนอน จนมันเข้าใจอ่ะ พอพวกหนูถาม ก็ใครถามแม่จะรู้เหรือว่าเขาจะถามอะไร เวลาแม่ไปช่วยงาน ที่เขา อะไรนะวังลีอ่ะนครนายกอ่ะเขาก็ เชิญแม่ไปแม่ก็ไปช่วยงานเป็นบางครั้งที่เขาขาด ผู้บรรยายธรรมอะไปเสริมนะจ๊ะ แม่ขึ้นเวทีได้แม่บอก ถามเลยค่ะ <laughs> แม่ไม่มีอะไรมาเล่ามาบรรยายเป็นธรรมะหรอกค่ะเปิดโอกาสถามเลยเนี่ยนะเขาเลยบอกแม่มึงขึ้นไปมึงให้เขาถามเลยมึงจะไม่ติดเขาเหรอเนี่ยไม่ติดค่ะไม่ติด ของแม่ขึ้นเวทีแม่บอกให้ถามเลยค่ะ กี่ชั่วโมงชั่วโมงแม่ก็ให้ถามหมดเขาเลยชอบใจแม่กัน ชอบใจจ้ะก็นึกถึงแม่ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่ทุกวันนี้แต่แม่ไปช่วยเขาไม่ได้แล้วแม่ไปไกลไม่ได้แล้ว คนขับรถให้ก็แก่แล้ว <laughs> ขับรถไม่ไหวแล้วแม่ก็ไปแม่ไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้หมดโอกาสแล้วก็เป็นอันว่าแม่ให้ถามเลยนี่ค่ะแต่เขาก็เข้าใจหมดนี่เขาก็ยังสื่อกับแม่อยู่ ยังสื่อไลน์กันอยู่ทุกวันนี้ทางวังลีก็ติดต่อกันจนทุกวันนี้ค่ะ จ้ะดร.น้อยนะคะที่พี่สาวของดร.น้อยนี่เป็นผู้ช่วยของ ปวีนาที่เขาช่วยเด็กเด็กและสตรีนะคะปวีนา มูลนิธิปวีนาช่วยเด็กเด็กและสตรีนั่นนะจ๊ะ นั่นแหละพี่สาวของเจ้าของวังลี เข้าไปเขาก็ทุกวันนี้ก็แม่เมื่อไหร่จะมาอยู่จ้ะ นั่นแหละจ้ะก็มาไม่ได้แล้วแม่ไปไหนไม่ได้แล้วเป็นอันว่า พอเราได้เราเข้าใจแล้วทั้งสี่อาการแล้วก็ย้อนมาตีอาการใจนะคะแล้วมันก็ได้แล้วไม่ได้มันจะรู้เองนะลูก ท่านถึงได้สอนเราไว้ว่าปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนมันก็จริงนะแล้วก็ที่ท่านบอกว่าอะไรนะภาษาสวดมนต์ตอนเช้าอ่ะ ที่ว่า ใครทำแต่แม่ก็นึกภาษา บาลีไม่ทันหรอกลูกมันเป็นภาษาจำจ้ะ ต้องให้เวลา <laughs> แต่ถ้าเผื่อ ปฏิบัติจริงๆควรจะสวด ทำวัดเช้าแปลซะก่อนเพราะว่าความหมายมันอยู่ในนั้นหมดเลย แปลความสวดแปลซะก่อนแล้วอย่าส่งจิตหนี จ้ะ ยอมสวดแปลจ้ะแล้วก็ฟังสวดชัดๆมันที่ไหนได้โอ้มันอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ จ้ะ สัพเพธัมมาอนัตตาติอย่างเงี้ยทำทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนเนี่ย จ้ะ ในทำนองนี้แม่นึกได้แค่นี้แค่นี้ก่อน เวทนา รูปอะไรนั่นนะคะ สัญญาเป็นอนิจจังเนี่ย สัญญาเป็นอนิจจัง ก็สัญญาเรามันไม่เที่ยงเกิดขึ้นเหนือไปอย่างนี้ค่ะแล้วก็วิญญาณก็เป็นอนิจจังนี่วิญญาณก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นเหนือไปนี่ค่ะรูปก็เป็นอนิจจังนี่ในนั้นมีหมดนะลูก ในทำวัดเช้า ค่ะทำวัดเช้าทำวัดเย็นใหม่ๆแม่ก็สวดแปลจนแม่เข้าใจ เข้าใจ มันได้ธรรมะจากการทำวัดเช้าวัดเย็นแปล แม่อยากแนะนำให้อย่าข้าม สวดทุกวันนี้ไม่แปลเราก็เลยไม่ค่อยได้เท่าไหร่จ้ะ ยอมสวดแปลพอเราได้แล้วพอเข้าใจแล้วไม่แปลก็ได้ทีนี้ไม่แปลก็ได้เพื่อเวลาจะได้กระชับเข้า จ้ะแต่ว่าถามมาเลย ทำวัดเช้าแต่ละคำถามแม่มาเลยไม่ตอบหมด จ้ะแม่ตอบหมดแต่ต้องยกคำถามมาทีละข้อให้แม่ไปยกมาเองไม่ได้แม่จำไม่ได้จำชื่อโจทย์ไม่ได้ว่างั้นเถอะ <laughs> เอาโจทย์มาถามเลยตั้งแต่ต้นยันจบเลยแม่ตอบได้ค่ะเพราะแม่สวดแปลมาก่อนแม่ถึงพิมพ์แม่เห็นคุณค่าแม่ถึงพิมพ์หนังสือสวดแปล เอาไว้แจกยังเหลืออยู่ค่ะยังมาเหลืออยู่พอประมาณค่ะ แม่เอาไว้ แม่ฝากแม่ถวายอะแม่ถวายพระพุทธเจ้าอะ <laughs> โดยการให้พวกคุณอย่างนี้แหละพวกลูก ที่เขาใฝ่ในธรรมเนี่ยค่ะ แม่ ไม่เรี่ยไรแม้แต่บาทเดียวให้ใครมาแม่ไม่เอาแม่ไม่ได้หยิ่งไม่ได้ทิฐิไม่ได้มานะ แต่เพียงแต่ว่า แม่ ยังไม่อยากให้ใครเดือดร้อน <laughs> อย่างเงี้ยมึงทำได้มึงค่อยทำมึงทำไม่ได้ไม่ต้องทำนะอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่เรี่ยไร แต่ก็ยังมีบางคนก็ยัดเยียดสุดๆเขาให้มาเป็นหมื่นแม่ก็รับแต่แม่เอาคืนทั้งหมื่นนั่นแหละจ้ะเอาคืนให้เขาทั้งหมื่นนั่นแหละค่ะ มารับมาก่อนนี่นะแล้วว่าให้สาธุเอาก็พออันนี้เล่าให้ฟังว่า เรารู้ความจริงแล้วเราจะไม่เรี่ยไรเราจะไม่บอกบุญเราจะไม่ให้ใครเสียสตังค์กับเราแม้แต่บาทเดียว จะไม่เอาค่ะเพราะว่าเราเข้าใจความหมายหมดแล้ว เขาให้เรากิน นี่สมมติเราเป็นพระเขาให้เรากินก็เหลือเฟือแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้แต่ว่าพอดีเราเป็นอุบาสิกากินเองแหละทีนี้ไม่เป็นไรยังมีพอกินอยู่ ไอ้ที่หาไว้เอามาตั้งไว้ซื้อกินได้อยู่นี่นั่นแม่ออกอยู่วัดอโศกก็ซื้อกินเองวัดอโศกเขาไม่เลี้ยงแม่ชีนะเขาจะเลี้ยงเฉพาะที่แม่ชีที่มีพระดูแลเป็นอย่างเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าเรามีดูแลพระหนึ่งรูปเนี้ยเราคอยดูแลท่านน้ำปานะน้ำอะไรที่ท่านทำไม่ได้เราไปเป็นคอยทำให้ท่านเนี่ยท่านจะดูแลเรื่องอาหารพวกเราหมายถึงวัดอโศกนะแต่แม่ขอไม่ดูแลพระแม้แต่องค์เดียว <laughs> แม่เสียเวลาแม่กลัวจิตแม่รก แม่ก็เลยต้องทำกินเองมาตลอดจนทุกวันนี้นะคะแต่การใส่บาตรก็อย่างที่เคยเล่านะคะเอาเงินถวายคนเขาก็เลยยอมรับแม่ว่าแม่ไม่ได้ใส่บาตรแต่แม่ทำบุญแบบนี้อย่างนี้ค่ะแล้วก็แม่ไม่ไปยุ่งกับพระไม่ใช่แม่หยิ่งแต่แม่กลัวว่า ไปรับใช้ท่านแล้วจิตแม่มันรกอ่ะมันภาวนาไม่ จิตมันมีภาระอะลูก มันภาระมากแม่ถึงว่าเอ้ยวัดนี้ดีจังวัดที่พวกหนูอยู่ท่านเมตตาเนาะท่านไม่ให้พวกเราทำมาก ถ้าเราจัดแบบนี้ก็ดีนะเป็นการช่วยเพื่อน เปลี่ยนเวรกันพวกนี้เข้าครัว พวกนี้มาภาวนาแล้วต่อไปพวกภาวนาก็มาเข้าครัว <laughs> พวกอยู่ในครัวก็ออกไปภาวนาแม่เคยไปจัดการกับวัดถ้ำเต่าตัว <laughs> แม่ไปอยู่วัดถ้ำเต่า3 เดือนเขาจะพวกทำครัวก็ทำแต่ครัวอยู่นั่นแหละจ้ะแล้วพวกที่ปฏิบัติก็ปฏิบัติไปก็ตายสิแบบนี้มันก็เลยทำครัวกันทั้งหมดเลยพากันทำครัวทั้งหมดสุดท้ายแม่ไปบอกให้แบ่งกันเข้าเวร เขาก็ทำจนทุกวันนี้ตอนนั้นไปเจอคุณเต้มาจากประเทศสิงคโปร์ คุณเต้เขาก็ศรัทธาจนทุกวันนี้แล้วค่ะเขาจะกลับเมืองแล้วนะเขามาภาวนา9 ปีแล้ว9 ปีเขายังไม่ได้อะไรเลยเขาบอกเขามาเจออาแม่เขาบอกอาแม่สอน <laughs> ผ่าไส้ผ่าพุงนี่แหละค่ะเพราะว่าอ้าวเขาก็เลยอยู่ต่อเขาเลยอยู่ต่อนะบอกกันนะคุณเต้จ้าแต่เขาอยู่ภูเขาอะไรเนี่ยแม่ขี้เกียจจำเพราะแม่ทำแล้วแม่ไม่จำอะไรทั้งนั้นจ้ะแม่ถือว่าพระธรรมจัดมาให้แม่ไม่ทำทำนั้นนี่ก็หนีผ่านมาเลยจ้ะเพราะฉะนั้นเล่าความจริงนี้ความจริงทั้งหมดค่ะ คุณเต้จะกลับประเทศ ไอสิงคโปร์แล้วเขามา มีตัวแทนส่งเขามาศึกษาธรรมะศาสนาเรา เพื่อจะเอาไปเผยแผ่ที่ประเทศเขาแต่เขามา9 ปีเขายังไม่ก้าวไปไหนเลยแต่ได้แต่ฤทธิ์เขาเยอะนะคุณเต้ฤทธิ์เยอะจ้ะเพราะเขาได้พลังจิตเขาเข้าสมาธิแรง เข้าสมาธิลึกพลังจิตจ้องแต่พลังจิตแต่ทีนี้หลักเดินปัญญายังไม่มีอันนี้แม่ไปยกตัวอย่างให้หนูฟังว่า ถ้า อ๋อมันลามไปเองเนาะ <laughs> แม่บอกว่าไปจัดให้คุณเต้จัด ว่า ไม่ใช่มาทำครัวกันทั้งหมดเลยบีกี่คนก็ทำครัวหมด แบ่งเขาก็เลยแบ่งเลยค่ะจนทุกวันนี้ค่ะ เพื่อไม่เอาเปรียบกัน ถ้าวัดพวกหนูอยู่มีหลายคนก็จัดเพื่อสงเคราะห์พวกที่ในครัวให้เขามาภาวนามั่ง เขาก็เรียกว่าเกษียณละฮะพอออกจากงานปุ๊บก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยลุยภาวนาอย่างเดียวแต่พอเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนเวรนี่สมมติว่าจะแต่งงานเยอะแต่เผอิญวัดนี้ได้ยินข่าวหนูบอกว่าท่านเมตตาท่านให้ภาวนาอาหารก็ไม่ต้องห่วง
ค่ะ ให้ภาวนาหมดเลยไม่ให้ทำครัวเลยมีหมดแล้วก็ยินบิณฑบาตมาเยอะแยะแล้ว
นั่นน่ะสิก็โชคมหาโชคไหมล่ะ แล้วก็พอดี ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอเนอะแม่ว่าเอ้า แม่ชีชุดนี้บุญวาสนาเนาะพระธรรมคอยคุ้มครอง เป็นจนแม่กราบขอบฝากกราบขอบพระคุณถึงท่านเลยนะคะจ้ะเอาเป็นว่า แหวกสนามออกไป ได้นะเนี่ย <laughs> เอากลับเข้ามาแล้วนะเอายกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆค่ะว่าทำไมแม่ถึงยกก็ไม่ทราบนะมันไหลไปเองนะลูก <laughs> ก็
ค่ะ
มันไหลไปเองแต่ก็ได้ประโยชน์ไหมล่ะเพราะสรุปแล้วก็ จิตถ้าเราไม่ปลดงานให้มันอ่ะมันเข้าไม่ถึง ธรรมะขั้นละเอียด แต่ถ้าเรายังทำงาน ด้วยและภาวนาด้วยเนี่ย ชาตินี้ทั้งชาติ กิเลสไม่ตายสักตัวเดียวแต่บุญเยอะค่ะบุญไปสวรรค์บุญไปสบายมาเกิดใหม่ก็สบายได้ปฏิบัติต่อ แต่ว่าเข้าไม่ถึงมันเลยค่ะ ที่แท้ ถ้าเข้าให้ถึงมันเราต้องไม่มีงานทำ มีแต่งานมันล้วนๆเราก็ไปสงเคราะห์เข้าหาพระคุณเจ้าทีนี้ พระคุณเจ้าอ่ะ พระพุทธเจ้าอ่ะบัญญัติ227ข้ออ่ะ ไม่ให้ทำอะไรเลยนอกจากกวาดตาดนะแล้วก็ ถ้าอย่างมากก็ฉันน้ำปานะได้อยู่น้ำอ้อยน้ำตาลลูกฝักขามป้อมสมอก็พอไหวอยู่นอกนั้นไม่ให้ยุ่งเลยน้ำร้อนน้ำชาก็พอไหวอยู่ แล้วก็บิณฑบาต ข้าวตกบาตร ของตั้งไฟก็ไม่ให้ตั้ง ไม่ให้เก็บของอีกต่างหาก ไม่ให้สะสมของอีกต่างหากที่แท้แม่รู้แล้วมันคืออะไรเนี่ย แม่จะค้นหมดล่ะรู้ว่าโอ้พระพุทธเจ้าให้ลูกชายว่างขนาดนั้นเพื่อจะให้ลูกชายเป็นผู้หลุดพ้นแล้วพวกเราลูกสาวอ่ะ เอางานให้เราได้ยังไงอ่ะเราก็ไม่เอามั่งสิ <laughs> ใช่ไหมเราก็ไม่เอามั่งสิเราก็ไม่เอาสิงานวันนี้นะ